เหนือ กลาง ถึงคิวแล้ววันนี้ อีสาน ตะวันออกใต้ รับฝนต่อ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2565 คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามเส้นทางของฝนที่มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกโดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง และฝนยังคงตกต่อเนื่องไปจนถึงวันไหน ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สืบเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ได้อ่อนกำลังลงไป จึงทำให้ความชื้นแผ่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันนี้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันออกได้เริ่มมีกำลังแรงมากขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมถึงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับบริเวณภาคใต้จากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ยังคงต้องเจอกับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างและมีลมตะวันออกพัดปกคลุมในบริเวณทะเลอันดามัน ทั้งยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย จะเคลื่อนตัวลงสู่ช่องแคบมะละกาและทะเลอันดามัน จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และมาดูจากโมเดลจะเห็นได้ว่า ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่าย กลุ่มฝนจะเริ่มขยายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคใต้ โดยลักษณะของฝนจะกระจายตัวเพียงเล็กน้อยในบางพื้นที่ เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ส่วนมากในบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างของภาค สำหรับบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้เกือบทั้งภาค ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้น สำหรับภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบริเวณแถบชายฝั่งและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณตอนบนถึงตอนล่างของภาค เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเบาบางลงไปโดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงดึกจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนนะคะ จากหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศดังกล่าวทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า บริเวณตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครราชสีมา อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 15 พฤศจิกายน จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง จึงส่งผลทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวขึ้นมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของภาคใต้ ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้เริ่มมีฝนตกหนักมากขึ้น แต่ฝนยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีลงไป จนถึงตอนล่างของภาค ส่วนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคกลางในบางพื้นที่ ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆ จะมีเพียงกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้น สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา บริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณตอนบนของภาค รวมทั้งจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกในบริเวณพื้นที่แถบชายฝั่ง สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโมเดลจะเห็นได้ว่าส่วนมากจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของภาค โดยจะมีฝนตกหนัก เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณทะเลอันดามัน จึงทำให้การหมุนวนของกระแสลมพัดเติมความชื้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยฝนจะตกเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายตัวในบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งพื้นที่ที่มีฝนตกหนักส่วนมากยังคงอยู่ในบริเวณภาคใต้ เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของภาค จากนั้นตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง ส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ก่อน ส่วนในบริเวณภาคกลางจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณอ่าวไทย ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ จะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 แต่เนื่องจากโมเดลยังคงอยู่อีกยาวไกล จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ซึ่งหากมีแนวโน้มลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปนะคะ จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุม ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย น้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ท้ายเขื่อน และพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ